พี่ๆน้องๆนะครับ ตำรวจ ทุกท่านนะครับและแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงาน มุทิตาจิตในวันนี้นะครับ ก็ เหมือนกับการมาแสดง ความยินดี นะครับผู้ ที่ได้เกษียณอายุราชการนะครับก็ถึง early นะครับ ก็เหมือนกับ ท่านได้ ทำงาน ตรากตรำทุ่มเท เพื่อ ตำแหน่งหน้าที่ท่านนะครับ ด้วยความวิริยะอุตสาหะนะครับการทุ่มเท จนประสบความสำเร็จ ในชีวิตข้าราชการนะครับจนได้เกษียณนะครับแล้ว มาได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็น ตำแหน่งหน้าที่ที่ เขาเรียกว่า พิรักษ์สันติราษฎร์นะครับขจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน นะครับขอให้สิ่งดีๆเหล่านี้ที่ท่านได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับได้ กลับย้อนนะครับไปให้ชีวิตใน ช่วง เกษียณอายุราชการของท่านนะครับได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับก็ขอสุดท้ายก็ขอ อำนวยพรนะครับ ครับ ทาง หน้าบารมีของเจ้าพ่อพะวอ นะครับสมเด็จเจ้าพ่อตากสินมหาราชนะครับและคุณพระศรีรัตนตรัยได้ อำนวยพรให้ทุกท่านนะครับได้มีแต่ ความสุขความราบรื่นนะครับทั้ง ในชีวิตของท่านและก็ครอบครัวของท่านนะครับตลอดไปครับสวัสดีครับ
ขยับหน้านี้ครับขยับหน้านี้นะครับ
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสอง
ลำดับต่อไปผมจะขอท่าน นะครับผู้ที่เกษียณราชการจะมีเราจะคุยกับน้องๆหรือคุยกับผู้บังคับบัญชานะครับ